ใครๆมักกล่าวถึง อาชีพนี้ถูกกับดวงหรือไม่ อาชีพที่ถูกกับดวงไม่มีหรอกนะคะ ต้องกล่าวไว้เลย ทุกอาชีพก็ทำให้คนร่ำรวยได้ แต่ต้องรอจังหวะชีวิตที่เข้ามา ถ้าจังหวะชีวิต มันไม่เข้ามาเสริม ให้ทำอาชีพอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จ ยกตัวอย่าง ถ้าดวงคุณแข็งนะคะ วัยจรนะ หรือถนนชีวิตจะต้องเดินดาวโชคลาภนะคะ ดาวโชคลาภหรือ เอ่อ หน้าที่การงานนะคะ ดาวหน้าที่การงานนะคะ เข้ามานะฮะ ก็จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในช่วงนั้นๆนะคะ อย่างเช่น ถ้าคุณเป็นคนธาตุไม้ แล้วในดวงธาตุไม้มีหลายตัวแข็งแรงมากนะฮะ มันย่อมต้องการปุ๋ยนะคะ ธาตุดินเป็นดาวโชคลาภเข้ามานะคะ ถ้าช่วง ช่วงที่เดินเข้ามาเป็นดิน ปีจรเป็นดินนะ ช่วงนั้นคุณก็จะค้าขายมีกำไรนะคะ หรือว่ามีทองนะ ทองมาตัดฟันไม้นะคะ เอ่อ ทองมาตัดฟันไม้ ก็คือเหมือนกับว่าทองนี่คือหน้าที่การงานนะคะ มีหน้าที่การงานเข้ามานะคะ แล้วมันก็มา เอ่อ ตัดคู่แข่งออกไปนะคะ เอ่อ ช่วงนั้นท่านก็เอ่อจะเอ่อมีหน้าที่การงานที่ดี การเงินดีขึ้นนะคะ ฉะนั้นเราจะไม่กล่าวถึงว่าเอ่องานที่ถูกโฉลกนะคะ เราจะต้องดูจากในในดวงนะคะ ทีนี้ถ้าเผื่อดวงคุณอ่อน แต่ดาวโชคลาภรอบกายเต็มไปหมดนะคะ เท่ากับว่าดวงอ่อนมันก็จะรับโชคลาภไม่ไหวนะคะ ก็จะต้องเดินมาเสริมให้ดวงแข็งขึ้น จึงจะรับโชคลาภนะ ที่มากมายรอบตัวคุณน่ะ ถึงจะถึงจะรับไหวนะคะ นี่คือการอ่านดวงจีนนะคะ ไม่มีอาชีพถูกโฉลกนะคะ เพราะว่าหลายท่านเนี่ยทำอาชีพถูกโฉลกมาตั้งแต่เกิดนะคะ แต่พอช่วงจังหวะชีวิตเป็นขาลงนะคะ ก็เจ๊งได้เหมือนกัน อันนี้เป็นเครื่องพิสูจน์ ปรึกษาดูดวงติดต่อเข้ามาได้ค่ะ